PiXXiE ค่ะ แนะนำตัวกันสักหน่อยไหม
ได้เลยเวอร์เวอร์มา
สวัสดีค่ะ อิงโกะ PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเบล PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะพิมมา PiXXiE ค่ะ
วันนี้ก็มาอยู่กับงาน K-EXPO นะคะ ก็
ต้องค่ะ
คนเยอะมากวันนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน มากันตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ ฮะ
ตีสี่
เช้าเหรอคะ มาตั้งแต่เมื่อคืน
เดี๋ยวนะ กลุ่มนู้นสีผมแสบตามากแบบ
จริง
เด่นมาก
เออเลิศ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 
เต้นเพลง PiXXiE ได้ปะคะ
อ่า เดี๋ยววันนี้ต้องเต้นด้วยกันนะ
เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้แก๊งนี้แบบว่า energy ดีมาก
ใช่ เมื่อกี้เห็นอยู่
อ่ะ
ครับผม วันนี้ช็อตไมค์นิดนึงนะคะทุกคน
ค่ะทุกคนคะ ยังเออจะพูดอะไร ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ตื่นเต้นมาก
ใช่
มี
ทำไมวะ
มีเหตุการณ์หลากหลายเกิดขึ้น
ถูก ไม่เป็นไรวันนี้ ถือว่าวันนี้เราได้มาสนุกสนานด้วยกับไปกับทุกๆคนณ
ใช่
ที่นี้
ค่ะก็วันนี้นะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยก่อน อย่างแรกแล้วก็ <laughs> อยากให้ทุกคนมาชวนทุกคนมาเต้นไปพร้อมๆกับพวกเรานะคะวันนี้ช่วยพวกเราร้องเพลงได้ไหมคะพร้อมกันไปกันเลยไหมคะไปพวกเราแล้ว.
ใช่ฮะ